9 ตัวที่สำคัญนะคะแล้วก็อยู่ในครัวของเรานี่แหละนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะใครที่ไม่อยากแก่ใครที่ไม่อยากป่วยนะคะใครที่แบบว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้เสริมภูมิต้านทานจะได้ไม่ป่วยง่ายไม่ติดเชื้อง่ายก็ทาง9ตัวนี้แล้วก็วนๆกันนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ9วิตามินและอาหารเสริมที่ช่วยลดเรื่องการอักเสบของเซลล์นะคะถ้าใครที่แบบว่ายังไม่ตระหนักนะว่าเราแก่เริ่มจากการอักเสบเราป่วยเนี่ยมันก็เริ่มมาจากการอักเสบใครเป็นเบาหวานอยู่ก็เริ่มมาจากจุดเริ่มต้นคือการอักเสบใครที่เป็นโรคหัวใจหลอดเลือดอยู่จุดเริ่มต้นก็คือเริ่มมาจากการอักเสบเหมือนกันป่วยเรื้อรังแล้วก็ทำให้แบบป่วยหนักมากขึ้นอย่างเงี้ยนะอัลไซเมอร์ก็ใช่จุดเริ่มต้นก็คือการอักเสบเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะมารู้จักกระบวนการอักเสบเราเรียกว่า inflammation การอักเสบการอักเสบเนี่ยมันก็คือการที่อธิบายถึงที่มาว่ามันมีสารอนุมูลอิสระในเซลล์อ่ะมันเยอะแล้วมันมีวิตามินหรืออาหารเสริมอะไรบ้างล่ะที่วันนี้มันจะเป็นประโยชน์กับร่างกายเราแล้วก็ช่วยป้องกันในเรื่องของสารอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ให้มันมากระทบชิ่งเซลล์ต่างๆของร่างกายแล้วเหนี่ยวนำให้เกิดกระบวนการแก่กระบวนการเสื่อมวิตามินตัวแรกที่ลดในเรื่องของสารอนุมูลอิสระนะคะเป็นตัวที่จะป้องกันมะเร็งผิวหนังด้วยก็คือวิตามิน A ช่วยในเรื่องของการเหมือนเขาเรียกว่าผลัดเซลล์ฟื้นฟูเซลล์ใหม่ rejuvenate อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีเซลล์ใหม่ดันขึ้นมาแทนใช่ไหมในกรณีของผิวเด็กหรือผิววัยรุ่นก็จะพบว่าผิวหนังผลัดเซลล์อยู่ที่ประมาณ28วันอายุ 40 อายุ 50 การผลัดเซลล์ผิวมันช้าลงแล้วเราก็จะพบว่าผิวเรามันแห้งแล้วก็มันหยาบกร้านมากขึ้นเป็นริ้วรอยได้ง่ายขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือการผลัดเซลล์ผิวมันช้าลงจะกลายเป็นว่ามันไม่ใช่28วันแล้วพวกเรามันอาจจะกลายเป็น40วันก็ได้นะคะการกินวิตามิน A เนี่ยนะเราควรที่จะหาวิตามิน A ในรูปแบบของเขาเรียกว่าเบต้าแคโรทีนนะคะคือเบต้าแคโรทีนมันจะเป็นฟอร์มธรรมชาติที่ร่างกายจะดูดซึมได้แล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนใช้ได้สุดท้ายมันจะกลายเป็นวิตามิน A นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเรากินวิตามิน A ตรงๆตัววิตามิน A โดยตัวมันเองอ่ะในระดับที่แบบสูงมันก็จะเกิด toxic ได้ง่ายก็คือวันนี้ถ้าเกิดเราจะดูแลสุขภาพของเราตามอาหารตามธรรมชาติเราควรที่จะเลือกกินอาหารที่มีวิตามิน A ในรูปแบบของเบต้าแคโรทีนนะคะเช่นอยู่ในแครอทหรือสีเขียวเข้มๆตำลึงถ้าเด็กก็จะกินน้ำมันตับปลาอาจจะอยู่ในไข่วิตามินตัวที่2ก็คือแคปไซซินมันคือตัวสารอาหารที่ทำให้เวลากินเข้าไปแล้วมีรสชาติแบบเผ็ดร้อนนะคะสารอาหารที่อยู่ในพริกหยวกพริกไทยพวกนี้ค่ะมันก็จะไป มีผลในเรื่องของการยับยั้งการอักเสบแล้วก็ปกป้องเรื่องผิวของเราเหมือนกัน แนะนำสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินเผ็ดแล้วก็แบบอยากจะกินพวกสารต้านอนุมูลอิสระนะกลุ่มนี้ก็ให้หาเป็นในรูปแบบของสารสกัดนะคะแคปไซซินนะข้อที่3คือคูมินนะคะสารสกัดจากขมิ้นชันนะคะมีทั้งคุณสมบัติของสารต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติต้านการอักเสบตัวเคอร์คูมินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากเรื่องของสมองความจำในคนที่เป็นข้ออักเสบไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์ปวดเข่าพวกนี้ขมิ้นชันเนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบแล้วนอกจากนี้ก็ ช่วยในเรื่องลำไส้อักเสบลดในเรื่องของไขมันเกาะตับตัวขมิ้นชันเนี่ยนะปกติแล้วเราก็จะกินในรูปแบบสารสกัดที่บริสุทธิ์นะจ๊ะต่อไป 4 วิตามิน E มันจะเป็นตัวที่ต้านการอักเสบที่ดีมากเขาเรียก antioxidant นะคะมันก็จะกันการเหม็นหืนได้นะเราควรที่จะกินวิตามิน E ต่อวันนะวันละ 400 IU นะคะต่อวันอันนี้ถึงจะเพียงพอแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในรูปแบบของอาหารตามธรรมชาติที่มีวิตามิน E อยู่แล้วเนี่ยนะเราจะเจอได้ในไหนบ้าง olive oil ก็คืออยู่ในน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกให้กินน้ำมันมะกอกสกัดเย็นและกินสดนะอันนี้จะดีมากที่สุดแล้วก็อยู่ในไหนอยู่ในพวกถั่วเปลือกแข็งต่างๆเช่นอัลมอนด์ถั่วลิสงแล้วก็เนื้อสัตว์ก็มีนะคะแล้วอีกอันนึงก็คือพวกผักใบเขียวเข้มๆนะคะแล้วอีกอันก็คือธัญพืชเวลาที่เรากินอาหารเนี่ยเรากินอาหารที่แบบหลากหลายแล้วก็กินไขมันดีไปด้วยต่อไป 5 คือกระเทียมจ้า กินกระเทียมเนี่ยมันก็จะช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ไปก่อให้เกิดการอักเสบในเซลล์ของเรานะคะแล้วก็จะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีเรากินทุกๆวันเนี่ย 2-4 หัวต่อวันเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ลดการอักเสบในร่างกายของเราได้แบบเพียงพอแล้วเนาะ 2-4 กลีบต่อวันมาตัวที่ 6 ก็คือขิงตัวนี้เขาบอกว่าฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอักเสบมันพอๆกันกับไอบูโปรเฟนเลยนะพวกเราไอบูโปรเฟนคืออะไรคือตัวที่เรากินแก้ปวดอะเวลาปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยนะปวดเมื่อยปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยเรามักจะกินไอบูโปรเฟนตัวสีชมพูเม็ดใหญ่ๆ400 มิลลิกรัมสารสกัดของขิงนะก็จะช่วยลดอาการบวมข้ออักเสบพอๆกับการใช้สเตียรอยด์มาดูอีกหนึ่งตัวโอเมก้า 3 นะที่มาจาก Fish Oil ด้วยถ้าเกิดว่าจะดีที่สุดนะคะมันจะมี EPA และ DHA สูงเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีในการที่เราจะต้านการอักเสบสารต้านการอักเสบคือตัวนี้ได้ดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจและ EPA กับ DHA เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้โดยธรรมชาติที่เรากินนะ EPA จะเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะอะไรคนที่กินโอเมก้า 3 หรือกิน Fish Oil เนี่ยเขาก็ต้องเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของการกิน Fish Oil กินเพื่อลดการอักเสบเพราะฉะนั้น EPA กับ DHA เนี่ยนะก็ต้องได้ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ กินโอเมก้า 3 เพื่อหวังผลในเรื่องของ anti inflame นะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ resveratrol มันจะอยู่ในกลุ่มของพวกผลไม้ กลุ่มเบอร์รี่ต่างๆ ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ เบอร์รี่นี่ก็เอามาจากพวกเปลือกองุ่นแดงเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยป้องกันโรคหัวใจ สุดท้ายตบท้ายด้วยก็คือสารโบรมีเลน ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในสับปะรด มันเป็นเอนไซม์ที่เอาไว้แบบหมัก ซึ่งตัวนี้มันมีฤทธิ์ในเรื่องของต้านการอักเสบ และที่สำคัญนะ มันเพิ่มภูมิต้านทานด้วยค่ะ แกนสับปะรดมีโบรมีเลนสูง ก็จะกินในรูปแบบของอาหารเสริมก็ได้วันละถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 500 มิลลิกรัมนะคะ ต่อวัน มันก็จะมีรูปแบบสารสกัดของโบรมิเลนอยู่นะ พวกนี้ก็คือเป็นสารต้านการอักเสบหมดเลยนะ 9 ตัวที่สำคัญนะคะ แล้วก็อยู่ในครัวของเรานี่แหละนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะ ใครที่ไม่อยากแก่ ใครที่ไม่อยากป่วยนะคะ ใครที่แบบว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้ เสริมภูมิต้านทานจะได้ไม่ป่วยง่ายไม่ติดเชื้อง่าย ก็ทาง 9 ตัวนี้แล้วก็วนๆกันนะคะ โอเค ทุกคนนะสำหรับวันนี้นะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์ตอน 2 ทุ่มนะคะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย